สระบุรีนี่ต้องบอกว่าเดือดเลยทีเดียว เมื่อตำรวจเร่งไล่ล่านะครับ แล้วก็ยิงยิงกันสนั่นหวั่นไหวนะครับ สกัดนะครับ แก๊งลักลอบขนยาบ้าสุดท้ายจนมุมครับ แล้วก็ยึดของกลางได้เกือบ สอง ล้านเม็ดพร้อมด้วยผู้ต้องหาเนี่ยทั้งหมด สี่ รายนะครับ ไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับ เมื่อช่วงค่ำคืนของวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนของภูธรจังหวัดสระบุรี และก็เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนภูธรภาคหนึ่ง และก็เจ้าหน้าที่จากกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดครับได้รับรายงานจากสายลับว่าอย่างนี้ครับว่าจะมีการลักลอบลำเลียงยาเสพติดเนี่ยก็คือยาบ้าเนี่ยจำนวนมากมาจากภาคอีสานเพื่อนำมาส่งให้กับลูกค้าในพื้นที่ภาคกลางโดยผ่านเส้นทางถนนมิตรภาพโดยใช้รถกระบะนะครับตู้ทึบยี่ห้ออีซูซุสีขาวจึงได้มีการวางกำลังสกัดจับนะครับรถคันดังกล่าวตามเส้นทางบนถนนมิตรภาพนะครับต่อมาครับเจ้าหน้าที่ก็ได้พบรถต้องสงสัยซึ่งมีลักษณะเดียวกันกับที่สายรายงานเข้ามานะครับแล้วก็ได้ขับรถเนี่ยเข้ามาในอำเภอนะครับหมวกเหล็กนะครับในจังหวัดสระบุรีเพื่อมุ่งหน้าเข้าจังหวัดสระบุรีนั่นเองโดยมีรถเก๋งมาสด้าสีเทานะครับทำทีเป็นการนำขับนะครับนำหน้าและก็เพื่อสำรวจเส้นทางนะครับให้กับรถกระบะตู้ทึบอีซูซุสีขาวซึ่งภายในรถเนี่ยมีการขนยาบ้านะครับเจ้าหน้าที่จึงได้มีการขับรถเนี่ยติดตามไปอย่างกระชั้นชิดครับแต่ว่ารถคันดังกล่าวเกิดไหวตัวทันนะครับจึงได้มีการเร่งเครื่องหลบหนีนั่นเองนะครับต่อมาครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็ได้มีการติดตามจนกระทั่งนะช่วงถึงตำบลนะครับทับกวางในอำเภอแก่งคอยครับจึงได้มีการส่งสัญญาณให้รถคันดังกล่าวเนี่ยหยุดแต่ว่ารถทั้งสองคันเนี่ยไม่ยอมหยุดนะครับพร้อมกับมีการเร่งเครื่องเนี่ยผ่าวงล้อมนะครับแล้วก็จะพยายามชนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็รถของเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนนะครับจนเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนเนี่ยจึงต้องใช้อาวุธปืนเนี่ยยิงสกัดนะครับไปที่บริเวณล้อรถนะครับของคนร้ายพร้อมกับมีการขับรถเนี่ยติดตามไปของคนร้ายนะครับก็ถูกยิงเนี่ยพอถูกยิงไปไม่รู้ว่ากี่นัดนะครับแต่ว่ายิงไปเนี่ยบริเวณยางก็เกิดรั่วครับจนไม่สามารถที่จะไปต่อได้จึงทำให้คนร้ายนะครับลงจากรถแล้วก็วิ่งเข้าไปในป่าข้างทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็มีการมีการติดตามไปจับกลุ่มนะครับงานนี้เหนื่อยทั้งทางรถและก็เหนื่อยทั้งทางเท้าด้วยนะครับก็วิ่งเข้าไปจับกลุ่มนะครับผู้ต้องหาที่ขับรถลำเลียงและก็รถนะครับนำทางนะครับโดยมีผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยสี่คนด้วยกันนะครับประกอบด้วยนายณัฐชัยนะครับอายุ สามสิบสี่ ปีซึ่งเป็นคนขับรถลำเลียงนั่งคู่มากับนายยุ ยุรนันท์นะครับอายุ สามสิบเก้า ปีนี่นั่งมาในรถลำเลียง อีกคันหนึ่งครับเป็นรถของรถนำนะครับมีนายประพัฒน์นะครับอายุ ยี่สิบแปด ปี และมีนายไพฑูรย์เนี่ยอายุ ยี่สิบเก้า ปี พร้อมกับมีการตรวจยึดนะครับของกลางก็คือยาเสพติดประเภทให้โทษนะครับประเภทที่หนึ่งก็คือยาบ้าจำนวนทั้งหมดครับ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่น เม็ดนะครับซึ่งบรรทุกมาในรถกระบะตู้ทึบอีซูซุสีขาวซึ่งใช้ลำเลียงยาเสพติดก็คือยาบ้าและยังมีรถเก๋งมาสด้าสีเทาที่ใช้สำรวจเส้นทางนะครับทั้งนี้ครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ตั้งข้อหานะครับร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งก็คือยาบ้าโดยนะครับมีไว้เพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาตหรือทำการค้านะครับและก็ก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชนและการนะครับต้องบอกว่าต่อความมั่นคงของรัฐนะครับจึงได้นำตัวผู้ต้องหาทั้งสี่คนเนี่ยครับส่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจพนักงานสอบสวนนะครับในท้องที่และดำเนินคดีตามกฎหมายพร้อมกับจะมีการสอบสวนเพื่อทำการขยายผลและก็ติดตามผู้ร่วมกระบวนการและก็ผู้บงการต่อไปด้วยนี่ก็ถือว่าระทึกกันเลยทีเดียวนะครับจังหวัดสระบุรีเจ้าหน้าที่ตำรวจพอได้รับแจ้งจากสายลับนะครับว่าจะมีการลำเลียงยาเสพติดนะจากอีสานเข้ามาสู่ภาคกลางนะครับด้วยรถนะครับกระบะตู้ทึบนะครับสีขาวนะครับจึงได้มีการวางกำลังและก็จากการสกัดจับนะครับแต่ว่าแม่เหตุการณ์อย่างนี้ต้องบอกว่าเป็นขบวนการเพราะว่าจะมีรถเนี่ยนำทางหรือว่าสำรวจเส้นทางเมื่อไปเจอด่านจะได้บอกรถที่ลำเลียงเนี่ยนะครับยาเสพติดเนี่ยให้หลบไปอีกทางหนึ่งนะครับแต่สุดท้ายไปไม่รอดเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ลงมาแล้วก็ใช้ยุทธวิธีในการยิงสกัดไปที่ล้อรถนะครับจนกระทั่งรถเนี่ย เกิดยางแตกแล้วก็แม่สุดท้ายก็จอดรถแล้วก็วิ่งหนีเข้าไปในป่าข้างทางนะครับไปไม่รอดครับจนมุมเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับนี่ก็จับกุมได้ทั้งหมดสี่รายนะครับแล้วก็ยาเสพติดเนี่ยหนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเม็ดเลยทีเดียวนี่ก็เป็นการทำหน้าที่นะครับในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเลยทีเดียวก็ว่าได้แล้วก็ระทึกกันจริงๆนะครับในจังหวัดสระบุรีนั่นเองครับก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกๆท่านครับ